ครับเอาอีกตัวหนึ่งครับสิเป็นบึกคือเป็นเกาโห่ครับ กับของบออาร์ตเองเลยครับ ตอนนี้ครับ ดึงออกมาเลย ครับ แบตก็ใกล้สิหมดแล้ว ท้ายล็อตสุดท้ายแล้วนี่ มาเด้อปลาบึกมากินเด้อ บ่กินแบตหมดก่อนเด้บ่ได้ออกกล้องเด้ เอา ย่างไปแล้ว เดี๋ยวย่างตาม
โอ้เสียงเกลียนน้ำงามแท้
ครับ อืม
บ่แม่นเด้อ
อ๋อ อ๋อ
เสียงเลียนจังซี่
อ๋อ
จวดจังซี่
สิแม่นป่าหยังครับบ่ทันได้ขึ้นน้ำครับตอนนี้ครับ
ตอนเห็นโต
บ่ทันเห็นตัวครับ ครับมือวันที่เก้านี่
โอ้ดีละ
มาเลยครับ ป่าหยังล่ะนี่งั้น
เรื่องจันเลยว่าอีโสโก้อ่อนเลย
เออ
เห็นแต่หัว
อ่า
ยี่สกได้ขึ้นแล้วเด้อ
ครับ
แต่เมื่อเห็น
ว่าอีโสกันนวลจันทร์เลยแต่ไง
อืม ครับ
ปวดน่ะ
อืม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  อืมครับ โอ
โอ้้
โอ้ยกยกเวท สับลัดเนี่ยนะ <laughs> สับลัดสับลัดครับ อืม โอ้โอ้บึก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  <laughs> บึกเจ็ดครับ รุ่นนี้โอ้คือแห้งกันเนาะมันกินขี้ไก่เดียนทีมันกินเงี้ยเทพ อ่า
บ่บ่นี่มันเฮ็ดเดียว นับนี่กองไม้เขา ถ้ามันอ่อนมันไห้มันเขาไงดอกมันแอคชั่นมันไห้
อ๋อ
มันไห้โตมันไง
โอ้โอ้โอ้ ปานดึงปลา จีนใหญ่อยู่บ่ สิบประหลาดแต่ อ๋ออ๋อ
มีป่าเป็นกันไร
อ๋อ ครับ
โอ้
ขั้นเบ็ดกงของน้องครับโอ้
ครับเดินนาอีกแล้ว
อ๋อเดินไปเดินไปครับ อันนั้นดูทางคุณเหยียบน้ำบักจับแล้วนี่
แล้ว แหมมันขามตัวนั้นมันทำให้รอดตัวนี้มานี่
เอา
ยกยกยกไอ้
ยกยก
ยกยกเบ็ดมันขึ้นปึ๊บ
ของวะ อ่าครับ เอาตัวนี้ ใส่ได้ยังคอยเอาขึ้นมาสร้างเมืองครับ อืม
นิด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 เดินมาทางปู
อืม อืม โอ
โอ้ยี่ส้กใหญ่ครับ
ยีสกหางแดงครับยีสกหางแดงเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับยีสกหางแดง
มันสายเขา
อืม อีสกหางแดงครับแต่ว่าเสี่ยวขึ้นได้บ่ได้ครับ เดี๋ยวครับ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ
ใส่งามใส่งาม
ใส่งามครับตัวนี้ครับ
หัวขางหัวขาง
นี่เป็นดวงหนึ่งที่ว่าหลุดแล้วบ่ดวงหนึ่งหลุด
อ่าอ่า อ่า อ่า
หายท้องแล้ว
หงายท้องแล้วย่อมแล้วครับ
ดวงหนึ่งอาจจะหลุด
พี่ไก่พี่ไก่
เออจับจับจับ จับเอาครับ
ดวงหนึ่งสิหลุดดวงอันดวงมันติดแล้วมันหลุด
ซุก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 เร็ว
อืมจับเอาครับ
อยู่แล้วล่ะย่อมละ
ซุกซุก
ย่อมแล้วครับ
ดวงที่มันติดแต่มันหลุด
อ่านี่โอ้ย
มันต้อง
นี่ครับปลากระโหมิตรใส่งามๆครับใส่ใหญ่ครับ
ยี่โศกด้วยครับตัวนี้
ยี่สก
ก็โอ้ยยีสก
ลองสั่งมึงบ่
<laughs> ยีสกสร้างเบิ้งครับสร้างเบิ้งตัวนี้ครับสร้างเบิ้ง
สามโล
โอ้ยจะเฝ้าเอาลง ครับ
สามโลสอง
อืม
สามกลัว
โอ้ตันตัน
ปุ่นปุ่นปุ่นวัวตันมือกึกเออแนนติ๊กครับ
แน่นแน่นปันเมียเจ้าของบ่เลย
ครับ แนนปันเนี่ยเจ้าของวัว เออเอาเอา
กดสแตนด์บายให้แน่นะ
เอาเอากดกดกดกับกดสั่งเบิ่งว่าปลาตัวนี้ อ่าอาจจะ
สามโล
หาปลาบึก
สอง
บ่ได้กับตัวนี้เขา ครับปลาน้ำหนักสูงสุด
สี่จุดสาม
ครับ
โอ้โหนั่น
สี่จุดสามครับนี่เอาเอาปล่อยลงปล่อยลงครับ
งามว่ะ
ฟองยืนถ่ายรูป
อ่า
จับมา
อ่ะ
ถ่ายรูปเอาไปโชว์ลูกค้าเรา
เอา
มีปลาไหมยัง ปลาไหมยัง
ครับ
อีกภาพ
เพิ่นอุ้มท้ายอยู่ครับบานเขาก็จะปล่อยลงน้ำให้พี่น้องเห็นครับมือวันที่เก้าจังมาเอาขึ้นไหมครับอืม พี่น้อง มือวันที่เก้าครับมาเอาเด้อครับปล่อยไปแล้วครับ <laughs> อ๋อ